เรามีนายกรัฐมนตรีที่แม่งเบอะบะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้เดียวแล้วเรามีรัฐมนตรีกลาโหมที่ขี้ขลาดตาขาวเขาลุกลุกเข้ามาสองร้อยเมตรส่งกำลังอาวุธเข้ามาอย่างเต็มยุทโธปกรณ์เต็มแม็กเราขอคุยต่อภูมิธรรมครับแม่งเข้ามายึดห้องนอนแล้วอ่ะคุณจะทำยังไงเขมรแม่งบุกมานานเป็นเดือนแล้วภูมิธรรมบุกมานานเป็นเดือนแล้วเหตุการณ์ผ่านไปสัปดาห์หนึ่งแล้วนายภูมิธรรมเพิ่งนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปดูเมื่อวันพุธหลังจากที่นักข่าวจี้ทุเรศไหมผมนี่ทุเรศชิบหายเลยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนนี้คุณต้องไปบอกให้กำลังใจกับกองทัพบกกองทัพภาคสองบอกว่ารัฐบาลจะหนุนเต็มที่ใครลุกรานอธิปไตยไทยเราจะไม่ยอมและประกาศออกไปทั้งโลกเลยว่าเราไม่ยอมรับศาลโลกก็ในเมื่ออเมริกาไม่ยอมรับศาลโลกแล้วทำไมประเทศไทยต้องยอมรับศาลโลกไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมันมีเส้นสายอยู่ในศาลโลกเป็นพวกเขมรยังไม่เข็ดอีกเหรอตั้งแต่เอาเรื่องเขาพระวิหารไปขึ้นศาลโลกอ่ะคนไทยยังไม่เข็ดอีกเหรอต้องแจ้งออกไปเลยว่าผมไม่ยอมรับศาลโลกปิดประตูตรงนี้มันไปสองร้อยเมตรบุกเข้ามาคุณถอยไปนะเมื่อเราไม่ยอมรับศาลโลกแล้วก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือว่ามึงบุกเข้ามากูยิงมึงคุณก็รู้อยู่แล้วว่าฐานไทยเหนือกว่าฐานกัมพูชาเยอะไม่ว่าจะเป็นปริมาณหรือคุณภาพการฝึกซ้อมรบตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์คุณภูมิธรรมคุณรู้มาฐานเขาเบื่อขี้หน้าคุณผมไม่อยากจะพูดอะไรรุนแรงไปกว่านี้คุณจะรับใช้นายคุณก็รับใช้ไปแต่จิตใจคุณต้องปกป้องอธิปไตยของชาติเออะไรก็คุยเออะไรก็คุยก็แม่งลุกเข้ามาเข้าในห้องนอนคุณแล้วแล้วคุณจะมาคุยเหี้ยอะไรอีก